มากับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Revo นะครับ เป็นหัวเดี่ยวนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าซื้อรถมือสองมานะครับ ได้แต่ดอกธรรมดามาและที่สำคัญเป็นดอกซับนะครับ อย่างนี้นะครับถ้าเป็นสีเทานะครับ ให้ความรู้นิดหนึ่งถ้าเป็นสีเทาลักษณะแบบนี้นะครับ ลูกค้ามีความเสี่ยงสูงมากในการหายหมดนะครับ ถ้าไปศูนย์ศูนย์จะไม่สามารถ duplicate หรือ Copy เพิ่มได้เหมือนเรานะครับ ศูนย์จะต้องมีการเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนกุญแจรอบคัน ซึ่งค่าใช้จ่ายจะบานปลายและค่อนข้างสูงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าลูกค้าเจอแบบนี้ไม่ต้องตกใจไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพียงท่านมาหาช่างกุญแจเอชินนะครับ ท่านจะได้ดอกรีโมทพร้อมกุญแจแบบนี้นะครับ ในราคาที่ย่อมเยานะครับ ไม่ต้องรอนานด้วยครับ ของเราโปรแกรมนะครับในเรื่องของ OEM แท้ศูนย์ให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนจะส่งมอบ เราจะทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ เดิมไม่มีรีโมทนะครับ ตอนนี้เราทำรีโมทให้เรียบร้อยนะครับเราจะล็อก นะครับ สังเกตไฟขึ้นนะครับ กดล็อกครับ มาจะใกล้ๆนะครับอ่ะล็อก เป็นประตูนะครับนี่ล็อกนะครับ กดล็อกเปิดประตูอีกรอบนะครับ เพื่อความชัดเจนล็อก กดล็อกมา test start การนะครับ ตัวนี้ดูเหมือนธรรมดาครับ แต่ว่าควบคุมด้วยระบบ immobilizer นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องกุญแจนะครับ เป็นดอกธรรมดาอย่างนี้แต่มีชิปนะครับ ถ้าท่านไม่ลงโปรแกรมท่านสตาร์ทไม่ติดแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับ ดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับเหยียบคลัตช์เนื่องจากตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกโยกดูที่หนึ่งนะครับว่างหรือเปล่า เหยียบให้แน่นๆครับเสียบกุญแจเข้าไปนะของเราเลยแล้วกันเสียบกุญแจเข้าไป ไอจี on เรียบร้อยนะครับ เครื่องฟิสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการ โปรแกรมดอกเพิ่มของ Toyota Revo เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการทำนะครับ ก็ support ในเรื่องของการหายหมด และก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเวลาหายหมดได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเหลือดอกเดียวนะครับ ลูกค้าไม่ควรละเลยทำเก็บเพิ่มไว้ท่านจะประหยัดทั้งนะครับ เงินและก็เสียเวลาด้วยนะครับมาเราจะให้เบอร์นี้ไว้นะครับ เบอร์นี้เลย 0838978964 นะครับ มีเบอร์นี้อุ่นใจแน่นอน ไม่ว่าจะหายนะครับ จะลืม นะครับทำเพิ่มติดต่อเรามาได้ที่เบอร์นี้เลยครับ ไม่ต้องยกไม่ต้องลากไม่ต้องจูง เราบริการ support 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ